กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยยาสีฟันนะฮะ G Herb นะฮะ หลายคนก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าการใช้ยาสีฟันเนี่ยมันก็ต้องใช้ประมาณ 2-3 เดือนมันจะหมดถึงเราจะซื้อใหม่ได้นะฮะ
อืม ใช่ครับ
คุณผู้ชมแต่อยากจะบอกไว้ว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะมีโอกาสและก็ดูรายการนี้อยู่นะฮะอยากให้เปลี่ยนเป็น G Herb
อืม
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของกลิ่นปากแบบ 100% ใส่แค่นิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะไม่ต้องใส่เต็มแปรงใส่แค่นิดเดียวเท่านั้นนะฮะแล้วก็แปรงออกไปนะฮะสิ่งหนึ่งที่ได้รับนี่ก็คือปัญหากลิ่นปากหายไปแน่นอน
ครับ
100% ขนาดพี่กินสตอยังหายเลยนะฮะ
อืม
อีกอันนึงก็คือหินปูนหลุดแน่นอนนะฮะแล้วก็คนที่ดูดบุหรี่ดื่มชากาแฟอันนี้ช่วยได้เยอะเลย
อืม
นะฮะจะไปปรับสีฟันของคุณให้ขาวขึ้นนะฮะถ้าใช้อย่างเป็นประจำและก็อย่างต่อเนื่อง1หลอดเนี่ยนะฮะมี120กรัมขนาดใหญ่ใช้ได้แต่ว่าใส่แค่นิดเดียวมันจะใช้ได้ประมาณ3เดือนถ้าใช้คนเดียวแต่ถ้าใช้กันทั้งครอบครัวอยู่ที่ประมาณ2เดือนนะฮะวันนี้มาก็ไม่ได้แพงเลยโปรโมชั่นหลักร้อยเหมือนเดิม
ครับ1หลอดเนี่ยราคาหลอดละ230 บาทครับใช้ได้นาน 2-3 เดือนนะครับหรือว่าคุณผู้ชมอยากจะซื้อนี่โปรโมชั่นเป็นเซตเลยซื้อ5หลอดนะครับหรือ5กล่องราคาเพียง 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นจัดส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนนะครับแล้วก็ใครอยากจะเก็บเงินปลายทางก็มีค่าขนส่งเพิ่ม30 บาทนั่นเองนะครับ
ค่ะ
สนใจนะฮะโทรได้เลยเบอร์นี้ครับ0957184624นะครับหรือที่ LINE แอดสุภาพดีสแกน QR Code ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็คุณผู้ชมท่านไหนสนใจอยากติดต่อโฆษณาเข้าในรายการเรานะครับโทรได้เลยครับ0900899995นั่นเองจ้า
อ่ะมากันที่ข่าวต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมครับเราไปดูนะคุณแม่นักการเมืองแอบแซบแสบทรวง
เพิ่ง
กับสาวสองระดับประเทศ
โอ้เยอะแยะ
นะฮะ
เยอะแยะ
บอกเฮ้ยว่าแล้วก็เอาเลยละว่าแล้วเรื่องนี้มันก็แซบในทรวงอกหัวใจของอีฉันอย่างแรงเลยวงในใจกลางสภาสับตีนแตกมาเล่าให้เดียนถึงโต๊ะเลยนะฮะบอกว่านักการเมืองพรรคใหญ่ท่านหนึ่งได้แอบนะฮะแอวเอยนะฮะกับลูกสาวสาวสองนะครับเดียนเนี่ยลุกขึ้นยืนแล้วก็เอามือทาบอกตบมือรัวๆนะฮะแล้วผีซ้ำด้ามกระบองพลอยทำไมต้องเป็นกระบองพลอยแม่
ไม่รู้มัน
นะเขาแอบกิ๊กกักกันมานานแล้ว
อืม
ได้มีการไปปั่นจักรยานกินข้าวดินเนอร์สุดหรูวาสนาดีนะฮะพื้นนาน้อยใช้คุ้มมากทำมาไม่เสียหายแม่ชอบเลิศแถมวงในใจกลางสภาเล่าอีกว่าทางผู้ชายเนี่ยเป็นนักการเมืองคนนั้นเนี่ยนะฮะได้เล่าในวงเพื่อนคนสนิทกับการเมืองด้วยกันว่าผมเริ่มใจอ่อนแอบมีใจให้กับน้องคนนี้แล้วนะเพราะคำนี้แหละเขาเลยแบบว่ามั่นใจเลยว่าต้องมีอะไรกันแน่ๆเลยนะฮะ
มึงเพิ่งตื่นเต้นเหรอ เรื่องนักการเมืองกินกระเทยเนี่ยมีมา20กว่าปีแล้วมึง
ไหนเล่าเรื่องแซ่บๆสักเรื่องสิ
บางคนเนี่ย เขาก็ส่งให้นักการเมือง
อืม
ว่าส่งลูกสาวกระเทยไปให้
อืม
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นกระเทย ไม่บอกว่าเป็นกระเทยด้วย
แต่ผ่านเลยแล้วเรียบร้อย
แต่เป็นกระเทยที่มีชื่อเสียง
ครับ
มีมงกุฎอยู่บนหัว
อืม
แล้วก็ส่งไปให้ท่านท่านหนึ่ง ท่านก็กิน
อืม
แล้วท่านก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมมันอร่อย
อืม
ท่านก็เลี้ยงดูปูเสื่อ
อืม
ท่านก็ยังไม่รู้ว่านี่คือกระเทย
ครับ
นะคะจนสุดท้ายเนี่ย อีลูกสาวกับ คนส่งเนี่ยทะเลาะกัน
อืม
แบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัว
เรื่องเงินอีกแล้ว
อี คุณแม่ที่ส่งเนี่ย ก็เลยไปบอกท่านว่าอีเนี่ยไม่ใช่ชะนีนะ
อืม
มันเป็นกระเทย
อืม
ท่านโกรธมาก จนกระเทยคนนี้ต้องบินยังไปยังประเทศเยอรมนี
อืม
ไปอาศัยพักพิงอยู่ที่ตึกอีลอสเซ็นเตอร์
อืม
ซึ่งใครๆก็จะรู้จักกันในชื่อของตึกสิงโต
ครับ แล้วทำไง
นักการเมืองท่านนั้นคือตอนเขาหนุ่มๆนะ
อืม อืม
จำได้ปะ
อืม
ที่มีข่าวเนี่ย
อืมอืมอืม
เฮ้ย นั่นแหละ
อืมอืม
อีเนี่ยไม่ได้กินแค่ นักการเมืองรูปงามด้วยนะ
อืม
อีเนี่ยกินแม้กระทั่งพระเอกดังจากฮ่องกงซึ่งเคยมาถ่ายทำภาพยนตร์และเล่น
อืม
MV ในเมืองไทย
อืม
เขาก็ไม่รู้ว่าเป็นกระเทยเขาก็ได้
อืม อื
กระเทยที่เขาได้อะที่เขากินกันแบบแน่นๆจุกๆเขาไม่พูด
ม ครับ
นี่คือรุ่นที่แบบว่า ไปอยู่ที่อีลอสเซ็นเตอร์แล้วเนี่ยมีเงินติดในบัญชีมาประมาณ 300-400 ล้าน
อืม
เพราะว่าเธอทำงานสองกะ
ครับ กะแรก
กระเทย
กะที่สอง <laughs> กะหรี่ปั๊บขายขนมเออ
กะหรี่
ก็มีเงินหนาแน่นกันไปเลย
<laughs> อยากไปไหมคะ
ไม่อยากไปเลย
ตึกนั้นเขาไม่ได้แล้วเขาไม่มีแล้ว
ปิดไปแล้วเหรอ
โควิดมันลงไง
อืม
โควิดมันลงกระเทยก็ขายไม่ได้
เออ
วันนั้นฉันนั่งขำเกือบตาย
ทำไมอ่ะ
ตำรวจเยอรมนีบุกจับสาวประเภทสองและหญิงชาวไทย
อืม อืม
<laughs> กูจะบอกว่าไปบุกจับเขาทำไม
อืม
ไม่มีใครถูกบังคับ
อืม
ไปกันไปด้วยความเต็มใจไปด้วยความสมัครใจ
อยากจะไปให้ถึงที่
ไปอยากจะไปให้ถึงที่
อืมอย่าไปจับเขาเลย
นะคะ กระเทยที่จะไปเยอรมันได้เนี่ยนะคะหนึ่งต้องสวย
ครับ
เนียนนี
อืม
ลูกสาวพี่เต๋าไปมาหลายคนที่เขาบอกว่านั่งขายปนชะนีเนี่ยคือสวยกว่าชะนี
อืม
ประเภทที่แบบว่าหน้าเป็นผีเป็นยักษ์เป็นมารแล้วไปบอกว่าตัวเองไปขายเมืองนอกอ่ะ ไม่ได้ขายจริงนะคะ
อืม
ตอแหลค่ะ ไม่ได้ไปขายจริงนะคะ ไปแจกยังไม่มีใครเอาเลยค่ะ
อืม
ฝรั่งเนี่ยมันฉลาดนะคะเสียเงินแล้วเสียน้ำแล้วเนี่ยมันไม่มาเอากอริลล่านะคะ มันเอาตัวเล็กกับมันค่ะ <laughs> ฉันบอกเลย ว่าลูกสาวอยู่อีลอสเซ็นเตอร์เยอะ เดินมาเนี่ย100 เมตรกูยังไม่รู้ว่าเป็นกระเทยเลย
อืมสวยเกิน
จนมันพูดจนกิริยาบางอย่างมันหลุดโป๊ะออกมาก็รู้ว่าเป็นลูกสาว
อืม
แต่บางคนก็เอาไปโม้ไงบอกว่าเนี่ยไปมาแล้วเนี่ยผู้ชายอย่างนั้นผู้ชาย มึงเลิกเพ้อเถอะ
อืม
มึงได้แค่เด็กล้างจาน
อืม
มึงไปไม่ถึงฝั่งฝัน เป็นคนที่ขายกีแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ลูกกูเนี่ยไปเนี่ยมีมงอยู่บนหัวทุกคน
อืม
ไปเนี่ยนะ อย่างต่ำเนี่ย แบบไม่มีอะไรกลับมาเลยก็อย่างน้อยก็5 ล้าน10 ล้าน ถ้าไม่เล่นยาก็ซะก่อนนะคะ
อืม
แต่ถ้าเกิดเก็บเงินเก่งๆตะเวนไป Dangerous World Tour ยุโรปไปสวิตบ้างไปเยอรมันบ้างเพราะว่ารถไฟมันเชื่อมกันหมดไง
อืม
ก็อาจจะมีติดบัญชีประมาณ 200-300 ล้าน
อืม
นะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยกลับมาเมืองไทยก็ชีวิตก็ไม่มีความสุข บางคนก็เป็นเอดส์ตาย
ครับ
บางคนก็ มีสภาวะเป็นโรคซึมเศร้า
อืม
บางคนก็ ตอนที่มีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายต่างชาติมันก็ไม่ได้หล่อทุกคน
ครับ
นะคะ คนอ้วนก็มีนะคะ
อืม
คนบ้าก็เยอะนะคะขี้ยาก็แน่นนะคะแมงดาก็บินกันเกลื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ การเสพยาเสพติด จึงถือเป็นเรื่องปกติ เมื่อเสพแล้วมันก็เลยติดพอมาอยู่เมืองไทยบวกกับการเป็นโรคซึมเศร้าแล้วเล่นยาอีก
อืม อืม
ทำให้เกิดอาการเครียด
ครับ
ฆ่าตัวตายผูกคอตายกันเยอะแยะมากมาย
อืม อืม
ระดับสวยๆมีมงบนหัวนะคะ
ครับ
ไปกันนะคะลูกสาว
อืม ครับ
พวกไม่สวยไปเนี่ยไม่ต้องไปค่ะ เพราะไปมาแล้วนกค่ะ
นะฮะจบไปนะครับเรามาดูนี่ดีกว่าครับพี่หนุ่มกรรชัยเองเนี่ยยังอึ้งเลยไฮโซสาวเหยื่อรายที่15คนนี้ดังมากเลยเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะครับเพราะความคืบหน้ากรณีผู้เสียหายที่เป็นสาวเนี่ยทยอยเข้ามาแจ้งความดำเนินคดี
อืม
กับทางด้านของอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะฮะทั้งข้อหาแล้วก็ทำอนาจารข่มขืนโดยเหยื่อรายที่15เนี่ยเป็นไฮโซสาวอายุประมาณ30ปีครับ
ชื่อโอม
ไม่ โอมไหนกัน
โอมเพียง
โอมเพียงเลยเหรอนะฮะ
อืม
ล่าสุดนะฮะรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์เนี่ยรายงานว่ามีข่าวได้ไปสอบถามกับทางด้านของทนายตั้มเปิดเผยว่าเหยื่อรายที่15เนี่ยเป็นไฮโซดังนะได้มีประสบไม่ได้ประสบสิได้มีการประสานติดต่อมายังตนเองเป็นเวลานานแล้ว
ค่ะ
แต่เขาไม่ประสงค์ออกชื่อนะฮะเพราะเป็นคนมีชื่อเสียงโดยไฮโซสาวเนี่ยได้เล่าให้ฟังว่าเมื่อปี51นะฮะ
อืม นานเลยอ่ะ
นานไหม
โอ้คดีขาดอายุความแล้ว
ก่อนที่จะรู้จักกันเนี่ยอดีตรองหัวหน้าพรรคคนนี้เนี่ยนะฮะณตอนนี้ยังไม่ได้เป็นรองหัวหน้าพรรคนะได้มีการแชทมาจีบเธอในทำนองว่าสวัสดีครับสบายดีไหมถามว่าคุณชอบเที่ยวคลับไหมฝั่งไฮโซสาวก็บอกว่าฉันเพิ่งอายุ17เองค่ะนะที่บ้านไม่ให้อยากไปเที่ยวไหนเลยแล้วเขาก็หายไป
อืม อืม อืม
หลังจากนั้น4 เดือนผ่านมาชายคนนี้ก็ยังมีติดต่อมาพูดคุยอยู่เหมือนเดิมอีก
เออ
นะจนกระทั่งฝ่ายหญิงเนี่ยยอมที่จะไปเจอด้วย
เออ
ก็ออกไปเจอกันที่คอนโดย่านทองหล่อขณะอยู่ในคอนโดนะเข้าไปในคอนโดแล้วนะ
อืม อืม
ขณะอยู่ในคอนโดในฝ่ายหญิงเล่าว่าฝ่ายชายเข้ามาจูบปากพยายามลวนลามนะฮะตนเองก็พยายามขัดขืนนะฮะแล้วก็หลบหนีออกมาได้
อืม อืมอืมอืม อืม ค่ะ
แต่หลังเกิดเหตุไฮโซสาวคนนี้ไม่กล้าไปแจ้งความไงเพราะว่าเนื่องจากตนเองยังมีอายุเพียงแค่17 ปีเท่านั้น
แล้วทำไมอ่ะ ยิ่ง 17เนี่ยยิ่งแจ้งได้เลยนะ
ก็ไม่กล้า ทั้งนี้ครับหนุ่มกรรชัยก็เลยทิ้งท้ายว่าเป็นเรื่องราวที่ต้องติดตามกันต่อไปบอกโอ้โหถึงขั้นไฮโซท่านนี้ออกมาเนี่ยแล้วดังมากเลยนะคนนี้ผมบอกเลยว่าดังมากคือได้ยินแล้วต้องตกใจ
ใครวะ อืม
ผมไม่ได้คุยแต่พอจะรู้ว่าไฮโซคนนี้พูดแล้วออกกันทุกคนแต่ก็นี่ไม่รู้เหมือนกันว่าใคร
อื ม
นะฮะ เห็นเรื่องแบบติดต่อนักการเมือง
คนนี้แน่เลยกูรู้แล้ว
ใครอ่ะ ใช่เหรอ ไม่ใช่ แม่นี่เราอุตส่าห์ตั้งใจอ่าน เดี๋ยวเขาไปด่าเขาอีก
ด่าเลยแม่กู
ก็เนี่ยเดี๋ยวเขานางชอบด่าไง ในหนังอะ
ไม่กันไม่ด่ากับฉัน
ไม่รู้แล้วไม่ด่าในหนัง
มึงว่าคนนี้หรือเปล่าไอ้ตัวสาวย่านประตูน้ำ
แม่ จะบอกเป็นแม่นี่
ถูกคนแบบถูกลวงไปข่มขืน
ใครประตูน้ำแม่ลีน่าเหรอ
ก็ อีนี่มีเยอะแยะ
อ๋อเหรอ
ไอ้โสสาว ดังมาก
สมัยเด็กๆไง 17 ไง
อ่ะก็เด็ก 17ไง
เออ
อายุ17ไง
เอาแต่
ดูในนักการเมืองของคนนี้
นะ แต่นางสวยนะ
อืม
อ้าวตอนไอ้นี่ไง
อืมโอมึงหยุดก่อน
อะไร
มึงหยุดก่อนมึงนั่นแม่กูมึงหยุดก่อนมึงหยุดก่อน
อะไรแล้วคนนี้ตอนเด็กๆสวยไหม
สวย
เห็นไหมอย่างเงี้ยสวยตัวเล็กๆโดนไหม
เนี่ยได้สองคนเนี่ยโดน <laughs> โดน
ก็เลยไม่เป็นข่าวไง
เปล่า
ทำไมอ่ะ
เขาตำรวจบุกเข้าไปแล้วอยู่ข้างบน <laughs> ไม่ได้อยู่ข้างล่าง
ไม่ได
อ้ยู่ข้างบนคนล่วงละเมิด
เว้ย ทำไมอย่างนั้นล่ะ
อ่ะ ไม่รู้
อีคนที่ล่วงนอนอยู่ไง
ล่วงหมอบอยู่ข้างล่าง
แต่อีคนที่โดนขัดข่มขืน
คงขืนอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบน
อีล่วงละเมิดอยู่ข้างล่าง เขาก็เลยยกฟ้อง
ยกฟ้องมาเลย ต้องเป็นคนนี้แน่เลย พอนางโดน
ก็ไฮโซสาวสองคนไง
เนี่ยนางเลยแต่งเพลงมาไงที่มีเพลงของนาง
โอ้ย แล้วก็ไปเรื่อยของนางนั่นแหละ
นะแต่นางน่ารักนะ คนนี้หรือเปล่า
มึงไม่ต้องมาบอกกูหรอกนั่นแม่กูกูรู้หมด
เอ้ยแต่พูดถึงที่เป็นนักการเมืองเลยเมื่อวานพี่บุ๋มก็เห็นเป็นข่าวอยู่
ใครนะ
พี่บุ๋มไง
ว่าไงอ่ะ
เอาที่นางบอกว่าตอนที่นางแบบไปเป็นพิธีกรงานหนึ่งไงแล้วคราวเนี้ยนางก็แล้วก็มีตอนนั้นเป็นรัฐมนตรี
อืม อืม
ท่านหนึ่งนะเป็นรัฐมนตรีใหญ่แล้วก็นางกำลังเป็นพิธีกรบนเวทีใช่ไหม
อืม อืม
แล้วก็ รัฐมนตรีท่านนั้นก็ให้ organize เนี่ยมาบอกว่าเดี๋ยวเสร็จเนี่ยให้ลงไปหาเขาแล้วไปทานข้าว
อืม
คราวเนี้ยผู้จัดการก็เลยบอกว่าคุณบุ๋มไม่ว่างนะครับไม่รู้แม่ไม่ได้ดูใช่ไหม
อืม ไม่ดูไม่ดู
ที่ไปสัมภาษณ์ที่รายการพี่หนุ่มแหม่มคราวนี้เขาเลยบอกผู้จัดการก็เลยส่งกระดาษบอกว่าให้เดินไปทางซ้ายเวทีเลยนะเพื่อไปหาผู้จัดการ
เออ
แต่ฝั่ง organize ก็ส่งกระดาษมาอีกบอกว่าให้ลงไปหาฝั่งทางรัฐมนตรีคนนั้น
เออ เออฮะ
แล้วผลสุดท้ายคุณบุ๋มมารู้แล้วว่าต้องไปหาผู้จัดการเพราะไม่น่าจะรอด
เออ
ก็เลยพอจบสวัสดีค่ะปุ๊บพวกทีมงาน organize ดันไปที่ฝั่งขวารัฐมนตรีเลย
เออ
นั่นแหละแล้วก็โดนเขาเรียกว่ากาดปะ
กาด
กาดหรือว่าอะไรวะแม่
ไม่รู้อะไรอะ
ที่เขามากับพวกรัฐมนตรีเขาเรียกว่า
กาด
กาดนั่นแหละหิ้วขึ้นรถไปเลย
อะไรบุ๋มทำไง
แล้วเข้าไปถึงก็ทำไงไม่ได้ก็ต้องไปเจอกันที่โรงแรม
อ๋อ
ไปที่โรงแรมเลยแล้วก็ไปฝั่งทานข้าวแล้วคราวนี้ค
อืมุ
ณบุ๋มก็คือฉลาดไง
อืม
ไปเจอคนอื่นๆที่นั่งกินเขาก็บอกสวัสดีทุกคนเลยบอกบุ๋มปนัดดาเองค่ะเหมือนประกาศทุกคนได้รู้ว่าในคุณบุ๋มปนัดดานะ
เออ เออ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 
เหมือนขอความช่วยเหลือตอนแรกแล้วผลสุดท้ายเนี่ยก็กินข้าวไปแล้วคราวนี้คุณบุ๋มว่าใส่ชุดไทยอยู่ไงคุณบุ๋มก็เลยบอกว่าเหมือนจะอยากเข้าห้องน้ำเพราะอยู่บนเวทียังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลย
อ๋อ อืม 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 อืม
ก็เลยลุกเข้าห้องน้ำแล้วก็เลยหนีไป
อืม เออตอนนี้หน้าหม้ออยู่แล้วหน้าหม้ออยู่แล้ว
อืม ใช่ ตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีอยู่นะยังไม่ได้เป็นไอ้นี่นะ
เออ อืม
ยังไม่ได้เป็น
แล้วตอนนี้อยู่ไหนแล้วอะ
ฮะ
<laughs> ตอนนี้อยู่ไหนแล้ว
อย่านะอย่ามาพูดอย่างนี้นะ อย่ามาพูดอย่างนี้นะ อย่ามาพูดอย่างนี้นะ
อีตอนนี้อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ฮะ
ตอนนี้
อย่าพูดอย่างนี้นะ อย่านะ
<laughs> ทำไมคุณจะพูดไม่ได้
เขา พ่อเมืองนะ อย่านะ
โอ๊ยโอ๊ยเรื่องปกติ
นอนเป็นปกติแล้วเนาะ
เรื่องปกตินางงามกับนักการเมืองเนี่ยพวกนักการเมืองก็คิดว่านางงามทุกคนกินได้หมดไง
อืม อืม
เพราะว่าสมัยก่อนมันก็มีคนที่ไป
ครับ
นะคะแต่คนที่เขาไม่ไปก็เยอะ
อืม
เขาก็กลัวไงเออ แต่ถ้าเกิดเป็นนักการเมืองหนุ่มๆหล่อๆอย่างเงี้ยเป็นแบบว่าหล่อๆอายุ30อย่างเงี้ยแล้วโอมเป็นนางงามอยู่แล้วเขาบอกว่าเออเชิญคุณโอมมา
อืม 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 ทานข้าว
เออเออทานข้าวนะครับเออโอมไปไหม
อืม ตามมารยาทก็ต้องไป
มึงตอแหลแล้วมึงอ่ะ
อ้าว อ้าวตามมารยาทไง
<laughs> อ่ะคนเนี้ยบอกเชิญคุณโอมมาทานข้าวหน่อย
ได้อยู่นะเออได้อยู่
เออ
ได้อยู่นะ
ไม่ต้องเชิญเข้าไปนะ
ไม่ต้องเชิญเดี๋ยวจะส่งการ์ดไปเองบอกว่าจบงานแล้ว
เออ เออ อันนี้นางงามหรือกะหรี่คะเนี่ย
<laughs> นางงาม
หรอนางงามหรือหญิงงามเมือง
เออ เออ
ฮะไม่ได้สิไม่ได้
ไม่ได้ อ่ะแล้วคนนี้เราไปไหม
วันไหนอะ ไปหาพ่อ
<laughs> โอ๊ยเจ็บท้องโอ๊ยเจ็บท้องหัวเราะแรงไม่ได้
ไม่เอา
เอ้ยทำไมอ่ะ
ไม่เอา
แล้วคนนี้อ่ะ
ไม่เอา
แล้วคนนี้เป็นไหม
ผู้ชาย
ใช่หรอ
ผู้ชาย
อ๋อโอเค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  อ๋อใช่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 
แต่ถ้าคนนี้กูไปเลยนะ
ใครอ่ะ จริงเหรอ นี่กำลังจะเขียนอยู่พอดีเลย
กูไม่เอาตังค์ด้วยคนเนี้ย
แต่มีคนนี้นะอยากให้แม่เข้าพบนะ
ต้องเฮี้ยแน่นอน ออกกันไม่ไหวแล้ว คนนี้กันไม่ไหวแล้ว กันไม่ไหวแล้วกูรู้
เขาอยากให้แม่เข้าพบ
นี่ถ้าเป็นคนนี้กูไปเลยนะเนี่ย
จริงเหรอไม่คิดอะไรเงี้ย
อะไรนะไม่ก็คิดอะไรแล้วคนนี้ก็ไปเลย
ไม่คิดหน่อยเหรอ
ไปได้เลยแล้วจะแต่งกันเซ็กซี่ไปเลย
เออเซ็กซี่อะไรเงี้ย
ถ้าเป็นคนนี้ไปเลย
เออ
เฮ้ยอย่างเนี้ยอย่างโอมเนี่ย
เออ ใช่ไหม
คนนี้ต้องเรียกโอมไปแน่นอน
แม่ พักก่อน อย่านะนี่นะขอไอ้นี่กันนะ
เฮ้ยสภาพน่ะ
เออเออ
มึงดูสภาพลุงกันด้วย
ไปพือพักเบรกเออ
ฮะแล้วถ้าเกิดเป็นคนเนี้ย
เอาอีกแยะไม่จบเขียนกันมาครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
เนี่ย เดี๋ยวสิ
เออ
พูดไม่ได้นะคะเดี๋ยวโดนฟ้อง คนเนี้ย
แต่ก็อยากคุยกัน
เนี่ย คนนี้มึงไปไหม
ไม่เอา ใครวะ โอ้ยไม่เอา
เหรอไม่เอาเหรอ
ก็นางแก่แล้วเนาะ
นักการเมืองบ้านมึงหนุ่มมันไม่มีหรอก
ทำไมเนี่ยยังหนุ่มเลย
นี่มันสอบตกอีบ้า
ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเข้าเล่นการเมือง
มึงจะเอานักการเมืองสอบตกมึงจะไปทำอะไรมันสอบตก
เนี่ยนี่ไงนี่ไง
อันนี้ก็ไม่ได้เข้าสภา ถ้าสองคนนี้แย่งกันทำยังไงอะ
แย่งใคร
แย่งมึงอะ
ผมเรื่องนี้
อ๋อชอบกินอะไรที่มันเย็นๆ
พักก่อนไป นี่ไงเย็นแน่นอน
เย็นแน่นอนนะคะสำหรับยาสีฟัน G Herb นะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นหลักร้อยค่ะ
ใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกลิ่นปากฟันผุคราบหินปูนหรือว่าเป็นคราบชากาแฟบุหรี่แอลกอฮอล์นะฮะสามารถใช้
ค่ะ
G Herb ได้เลยกับยาสีฟันสมุนไพรตัวนี้ดีมากๆใช้ได้นานเลยครับ1หลอดเนี่ยราคา230 บาทใช้ได้นาน 2-3 เดือนเลยทีเดียวนะครับหรือว่าคุณผู้ชมอยากจะได้โปรโมชั่นสุดพิเศษครับซื้อ5หลอดวันนี้ราคาเพียงแค่
ค่ะ
1,000 บาทถ้วนเท่านั้นส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนครับเก็บเงินปลายทางค่าขนส่งเพิ่ม30 บาทนั่นเองนะจ๊ะสนใจโทรได้เลยครับ
ค่ะ
0957184624 หรือที่ LINE แอดสุขภาพดีสแกน QR Code ได้เลย
อ่า
ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะครับอยากติดต่อโฆษณามาในรายการเราอย่าลืมครับด้านหน้านี้และเบอร์ขึ้นด้านล่างแล้ว 0900899995 นะครับกริ้งกลางโทรมาได้เลยครับ
ค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ